หันตัวเลนส์เข้ามา แล้วเราก็ record แล้วก็อยากจะเดินแบบไหนนะครับ เราก็สามารถออก action ได้เต็มที่เลยครับ
เราก็มาเลือกฟังก์ชันที่เราได้เลือกไว้นะครับ ก็คือตัว Clone Trail ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาเลย 1 ฟุตนะครับ เราไม่ต้องไป reframe อะไรให้ยุ่งยากครับ เราใช้ตัว track วัตถุของเขานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรากลับมาพบกันใน EP ที่ 2 นะครับ ถ่ายวิดีโอสุดเจ๋งด้วยกล้อง Insta360 ONE X2 ตรงนี้นะครับ อยู่ใน EP ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ EP แรกเนี่ย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราได้วิดีโอที่สุดเจ๋งมากๆเลยนะครับ เป็น clone loop นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะทำตามกันได้แบบง่ายมากๆนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาถึง EP ที่ 2 กันแล้ว เราจะหยิบยกอีกหนึ่งฟังก์ชันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยในแอปของ Insta360 เนี่ยมันมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นได้เยอะมาก ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาดูกันใน EP ที่ 2 นี้เราจะเลือกเป็นแบบ Clone Trail นั่นเองนะครับ นี่เราดูแบบตัวอย่างเลยนะครับ เวลาเราเล่นกีฬาหรือว่าออก action อะไรไปอย่างนี้นะครับ มันก็หยุดเฟรมเป็นภาพนิ่งให้เราปุ๊บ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 นะครับวิดีโอที่เคลื่อนที่ไป พอเราเคลื่อนที่ไปแล้ว มันจะหยุดมาเป็นภาพนิ่งให้เราแบบนี้นะครับทำให้ได้ภาพวิดีโอที่สุดเจ๋งเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ใน EP ที่ 2 นี้ครับเป็น Clone Trail นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็ไปทำตามกันแบบง่ายๆเลยนะครับใน EP ที่ 2 นี้ ซึ่งอุปกรณ์ในวันนี้ของเรานะครับ ก็เหมือนใน EP แรกเลยก็คือ 1 มีตัวกล้อง Insta360 ONE X2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวไม้เซลฟี่ที่สามารถยืดหดได้ เอาแบบไม้ที่ยาวขึ้นมานิดหนึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้งไปแบบนี้เราต้องการที่มันอยู่ระดับเหนือเอวขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ไม่เสยมากเกินไปนะ ก็จะใช้ไม้เซลฟี่ที่ยาวนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ 3 อย่างแค่นี้เราสามารถที่จะทำคลิปสุดเจ๋งได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเก็บ footage กันก่อนนะครับ ไปถ่ายวิดีโอกันก่อนว่าถ่ายแบบไหนตั้งไม้แบบไหนนะครับ ถึงจะนำมาทำเป็นวิดีโอ Clone Trail แบบนี้ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาเก็บฟุตกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปว่าอุปกรณ์มีกล้อง Insta360 ONE X2 ตัวนี้นะครับ ไม้เซลฟี่ที่สามารถยืดมาได้ยาวนิดนึง แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้แบบนี้นะครับ หันตัวเลนส์เข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็ record แล้วก็อยากจะเดินแบบไหนนะครับ เราก็สามารถออก action ได้เต็มที่เลยครับ ไม่มีอะไรยากนะสำหรับ Clone Trail ในวันนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาเปิดเครื่องแล้วก็กด record ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องหมุนรอบก็ได้นะครับ ไม่ต้องเดินรอบกล้องก็ได้นะ แค่เราออก action ยังไงก็ได้หมดเลยนี่ scene แรกผมจะเดินก่อน เดินมา มาเดินเก๊กนิดนึง แล้วก็เดินไปต่อ โอเค อันนี้ซีนแรกนะครับ เราก็หยุด record เราไม่ต้องถ่ายยาวมากนะครับ ถ่ายแค่สั้นๆพอ โอเค ซีนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะออก action กันนิดนึง เดินมา ปีนขึ้นขอบสะพานนิดนึง ปั๊บ แล้วก็กระโดดลงก็ได้ปั๊บ อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นกีฬานะ แจ๋วเลยนะ ก็คือแบบเล่นบาสเล่นบอลอย่างนี้นะครับ มันจะช่วย stop ให้เรานะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ไปเก็บฟุตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟุตนี่ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย แค่วางกล้องไว้ ยกไม้เซลฟี่ให้สูงขึ้นมาเหนือเอวเรานิดนึงนะครับ แล้วก็กด record แค่นั้นเองครับ เราอยากจะออก action อะไรก็ตามสบายเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วเราก็ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แล้วก็นำฟุตตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ตัวฟังก์ชันนี้เป็น Clone Trail นั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ มา อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันของทาง Insta360 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดตัวกล้อง Insta360 ONE X2 ให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาเราก็กดเชื่อมต่อกับตัวกล้องให้เรียบร้อยนะ ฟังก์ชันนี้แอปนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ อันนี้คือฟุตที่เราเก็บมานะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ตัดต่อใน หน้านี้นะครับ เราจะกดเข้าไปที่ตัว Story ตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกฟังก์ชันที่เราได้เลือกไว้นะครับ ก็คือตัว Clone Trail ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปที่ Clone Trail แค่นี้เองนะครับ ในตัว Clone Trail ของเขาเนี่ยแน่นอนเหมือนเดิมก็คือเขาจะมีวิธีการบอกว่าจะถ่ายแบบไหน ควรตั้งค่าความละเอียดเท่าไหร่ เมื่อเรากดเข้ามาหน้านี้เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ เข้ามาปุ๊บมันจะมีตัวฟุตวิดีโอที่เราได้ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือกมาเลย 1 ฟุตนะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ เราเลือกระยะที่เรายืนอยู่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดค้างไปที่ตัววัตถุที่เราต้องการนะครับ แล้วเขาจะทำการ track ให้เราเอง แค่นี้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขา track เราไม่ต้องไป reframe อะไรให้ยุ่งยากครับ เราใช้ตัวการ track วัตถุของเขานะครับ นี่ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนก็ตามนะครับ เขาจะ track ให้เรา โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ เขาทำการ track เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็กดตัวนี้ไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็รอเขา process นะครับ ใช้ AI process รอจนครบถึง 100%เต็มนะครับ แล้วเราก็จะได้ฟุต Clone Trail มาได้แบบง่ายมากๆครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็ได้ฟุต Clone Trail แล้วนะครับ ค่อนข้างเจ๋งมากๆเลย ดูจากคลิปเนี่ยค่อนข้างแปลกตานะครับหรือคือขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลย แค่นี้เราได้คลิปมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการส่งคลิปแบบนี้ออกไปนะครับ ก็กดไปที่ลูกศรชี้ออกนะครับ เป็น Export ออกไปเลย กด Export นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น Custom ก็ได้ เลือกความละเอียดแล้วก็ bitrate นะครับ แค่นี้รอจนครบ 100% เราก็จะได้ Footage เป็นไงครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็ได้คลิปสุดเจ๋งมาแล้วใน EP ที่ 2 นี้นะครับ ก็คือตัวฟังก์ชันของ Clone Trail นั่นเองนะครับ เราจะหาตัวกล้องที่สามารถทำคลิปวิดีโอเจ๋งๆ แบบนี้ได้ยากมากเลยนะครับ นอกจากตัว Insta360 ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราจะเล่นตัวฟังก์ชันไหนเนี่ย ให้เราดูที่ตัวฟังก์ชันนั้นได้เลย เขาจะมีบอกนะครับว่าตัวกล้องไหนที่สามารถใช้ได้บ้างนะครับ นี่เขาจะมีตัว 1RS นะครับ แล้วก็ 1X2 1R แล้วก็ 1X นะครับที่สามารถทำ Clone Trail แบบนี้ได้นะครับ ก็ในตัวแอปพลิเคชันก็ดี ในตัวกล้องก็ดีนะครับ เจ๋งทั้งคู่เลยครับอ่ะยกนิ้วให้เลย ก็สำหรับคลิปหน้าใน EP ที่ 3 นะครับ เราจะยกฟังก์ชันไหนมาให้เพื่อนได้ดูอีก ได้ทำตามกันอีกนะครับ ติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ